ก็สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับมานพบุญรวมนะคะ อีกช่องหนึ่งก็คือมินแอนแมวนั่นเองนะคะไม่เอา ก็คือวันนี้เราก็จะมาแกล้งนะคะ ก็โอเค เรายังไม่ได้ดูผลลัพธ์เลยเนาะมันเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันดีกว่า โอเคเกือบตกเลย โอเคเดี๋ยวเราเดินไปก่อนนะ เดี๋ยวมาตรงหญ้าแบบนี้ โอเคแล้วก็ โอ้น้องแกะน่ารักจังเลยอะแต่ เดี๋ยวฉันจะเก็บแล้วกัน อ้าว skeleton เดินมาหาฉันแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็ไปดูหุบเขานี้ดีกว่า มีอะไรหรือเปล่า ว้า วู้อะไรอะ ในนี้ เอ้ย มีเพชรอยู่ในนี้หรอ ว้าว นั่นก็เฮสิคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรารีบเข้าไปกันดีกว่า โอเค ไปเลย โอ้ ว้าว มีรางรถไฟด้วยอ่ะ ต้องจัดหน่อยแล้ว ไปรู้นะครับไม่นะไม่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 เดือเดือเดือ ก็นี่ก็จะเป็นผลลัพธ์นะคะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นผลลัพธ์ของการแกล้งแบบต้องใช้เงินล่อนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปแกล้งฉากต่อไปกันเลยค่ะ เย้ แกล้งสำเร็จแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่แกล้งไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรนะจะมีแผนแก้ตัว เย้ แผนแก้ตัวที่ว่านั้นมันคืออะไรกันเหรอ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็สร้างบ้านตามปกติของเรานะคะ จะสร้างแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ก็จะสร้างแบบ ไม้ธรรมดาเลยเนาะโอเค ต้องปรับหมดนี้ถ้าจะสร้างบ้านก็บ้าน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  โอเค บ้านแบบตรงนี้ดีกว่านะ โอเค สร้างบ้าน ก็ประมาณ6บล็อกไหมความยาว ก็พออยู่นะ อันนี้จะต้องไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าวค่ำช่องวันนะครับ 17 พฤษภาคม 2563 พาคุณผู้ชมนะครับมาเริ่มต้นว่าด้วยกรณีบุคคลสูญหาย 4 คนที่ทุ่งแสมงหลวงและก็หมา
เฮ้ย
3 ตัวล่าหลงป่าบุรีรัมย์ทีมงานที่ค้นหาใช้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินและก็พบทั้ง
แล้วก็ตึ๊ด ใช่ไหม
4 คนอย่างปลอดภัยดีครับ
โอเค เดี๋ยวก็วาง กระจกอะไรแล้วแต่เลยนะคะ
เนี่ยแหละนะครับวินาทีสำคัญครับทุกคนเฮลั่นเลยครับเพราะว่าพบตัวทั้ง4คนนะครับคุณผู้ชมเป็นคน4คนหมา3ตัวทั้งหมดอยู่บริเวณลำน้ำปอยน้อยในป่าทึบในอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
โอเค และตรงนี้ก็ปิดนะคะ
ซึ่งก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ 10กิโลเมตรคือตอนที่เจ้าหน้าที่เจอเนี่ยเอาฮอขึ้นครับบินวนค้นหาอยู่ตรงเหนือป่าอุทยานแห่งชาติแล้วก็เจอควันไฟลอยจากตอไม้2 จุดก็เลยวนดูรอบๆก่อนจะเจอหนึ่งคนกำลังถอดเสื้อแล้วก็โบกเป็นสัญญาทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นแล้วก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ลงขนาดยักษ์นี่แหละรีบคุยบอกให้รอก่อนนะเพราะว่าตรงนี้มันป่าทึบมากเฮลิคอปเตอร์ลงจอดไม่ได้ก็ประกาศว่าให้ทางผู้สูญหายเนี่ยก่อไฟแล้วให้เกิดควันแล้วก็แจ้งพิกัดนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมีทหารจากกรมรบพิเศษที่ 4 พร้อมแพทย์ทหาร
อันนี้มันต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆเลย แต่ว่าเราก็จะทดสอบในโหมดนี้นะคะ จะ มีปิดแบบนี้
แล้วก็จะทำการโรยตัวลงไปในจุดที่ไปเจอคนหลงป่าทั้ง4คนเพื่อให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น
ตุ๊ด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 
นอกจากนี้ครับเดี๋ยวจะมีการส่งทหารอีก7นายครับขึ้นฮอนะครับไปตั้งสนามฮอชั่วคราวห่างจากจุดที่พบผู้สูญหายไปประมาณ
ตุ๊ด โอเค แล้วก็
200-300 เมตรซึ่งคาดว่าพรุ่งนี้เช้าครับ
ตรงนี้ก็ปิด ใช่ไหมแล้วก็
จะสามารถเอาเฮลิคอปเตอร์ไปรับ
ทุบจนบล็อกสุดท้ายเป็นสร้างกระจก
ทั้ง 4 คนที่สูญหายไปเป็นระยะเวลากว่า6วันเนี่ยกลับมาได้อย่างปลอดภัยครบทุกคนครับ เอาไปแล้วสั้นๆนะครับสำหรับข่าวค่ำช่องวันในค่ำคืนวันนี้ขอให้เป็นค่ำคืนที่วิเศษสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมและทีมงานทุกท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ
แล้วก็จะมี อุ้ย
60 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เฮ้ ก็แค่อยู่แล้วก็วันนี้ก็จะมีกระจก
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
สวยไหมเนี่ย เฮ้ยคนละอย่างกันเลยอะ เดี๋ยว นี่มันยื่นออกมา 3-4 บล็อกไม่ใช่หรอทำไมนี่มันบล็อกเดียวเองอะ อย่างนี้ โอ๊ย มีอะไรเจ้าหมู โอเคงั้นเดี๋ยวเรานะคะขอตัวสร้างบ้านก่อนนะ